พี่นักการสตอรี่ก็บอกว่าน้องจิรพลครับผมนะคะแม่เนียงก็บอกว่าจิรพลสาธรสวัสดีจ้านะคะคุณดีออนชาแนลคุณอาบอกสวัสดีครับเอื้อยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณตั๊กก็บอกว่า ทักทายสวัสดีค่ะนะคะขอบคุณแอบ ค่อยๆด้วยเสียงค่อยๆ นะคะแม่เนียงก็บอกกินแล้วยายนางนะคะคือถ้าไปฮะคือถ้าไม่ไปก่อนนะคะจะหาที่นั่งไม่ได้นะคะบ้านน้องแบงค์นี่เต็มไปหมดเลยนะคะ มานะคะจนเรา จบแล้วนะคะแต่เราก็คือยัง ไปเพิ่มเติมกำลังใจให้กับหลายๆท่านต้องนะคะก็ขอบคุณมากๆเนาะนะคะก็ในแต่ละท่านนะคะที่เข้ามาเนี่ยถ้าเกิดว่าไก่ไม่ถามคำถามนี้นะคะก็จะ <laughs> ก็ไม่ค่อยเพิ่มก็มีนะคะก็ดีใจด้วยเนาะ พี่สุพิกรบอกว่าสวัสดีครับคุณไลล่านะคะก็ต่อไปผลงานนะคะบอกเลยนะก่อนที่ไก่จะมาเปิดบ้านเนี่ยไก่จะต้องไปดูธรรมชาติ <laughs> พอดูเสร็จแล้วก็ไก่ก็ถ่ายรูปแล้วไก่ก็เอามาส่งให้เพื่อนให้กันและกันเนาะนะคะสำหรับคนที่ยังไม่ผ่านแล้วก็คนที่ผ่านแล้วก็เป็นกำลังใจให้เนาะนะเพื่อที่จะทำผลงานออกมาให้ดีๆบ้างนะคะซิตี้สาวคำนะคะบอกว่าไปต่อก่อนนะครับได้เลยค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณที่แวะมาทักทายแล้วก็ส่งกำลังใจเนาะนะคะออกไปนอกบ้านเนี่ยไม่นานนะคะคือถ้าออกไปนานๆเนี่ยเดือนนึงอาจจะมีสักครั้งนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราคิดว่าเราใช้นะคะสวัสดีครับผมนะคะยายนางก็บอกว่าสวัสดีคุณนักการนะคะแม่เนียงก็มานะคะสวัสดีค่ะสวัสดีน้องกายนะคะขอบคุณมากๆเลยพี่นักการก็บอกว่าคุณเนาะนะคะ <laughs> น้องบ่าวแอนน่าจะมาทักทายแค่นี้นะคะ <laughs> โอเคเนาะนะคะก็ขออนุญาตนะคะขอปิดบ้านเนาะคืนเวลาให้กับพี่ๆน้องๆเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะนะคะคุณดีออนก็บอกสวัสดีค่ะรักเอ้ยนะคะคุณดีออนบอกสวัสดีค่ะพี่ชายที่นะคะก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆกำลังใจเนาะนะคะออกไปนอกบ้านเนี่ยไม่นานนะคะคือถ้าออกไปนานๆเนี่ยเดือนนึงอาจจะมีสักครั้งนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราคิดว่าเราใช้สวัสดีน้องแบงค์นะคะ คนหล่อจ้านะคะพี่รักเอ๋ยเขาแซวมาแล้วนะคะบอกว่าน้องแบงค์คนหล่อจ้าเคยเนาะเหมือนพี่เหมือนน้องอะนะคะจริงๆนะพอเราไม่ได้ทักทายกันสักวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันรู้สึกเหมือนคิดถึงนะพี่ชาเชื้อคำโหดนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่สุธีก็บอกว่าให้บักหมอกหยอกแนเดอร์อีได้ค่ะนะคะพี่สุธีนะคะ bye bye ให้ด้วยเนาะนะคะ น่ารักน่ารักนะคะ น้องหมีก็บอกว่าน้องหมีทำงานก่อน เดี๋ยวก่อน รอออกกะจ้ะ นี่เขาเอาขามากั้นไว้ก่อนเลยนะคะเนี่ยว่าจะปิดประตูแล้วนะจริงๆเนาะ คือ หนึ่งไงขอบคุณมากๆเลยนะคะ เนี่ยเห็นไหมคือไก่มีความรู้สึกว่าจะต้องเป็นโปรไฟล์ของใครสักคนหนึ่งนะคะก็ต้องค่อยๆปรับปรุงพัฒนากันไปเนาะนะคะพี่สุพิษก็บอกสวัสดีครับคุณพิงเมื่อกี้สักครู่ไก่อ่านไปแล้วเนาะคุณชนะธิดานะคะกันได้ที่ หลังบ้านหรืออะไรก็ว่ากันไปเนาะนะคะ ส่วนใหญ่แล้วพอเราได้เจอกันมันก็เหมือนความคุ้นใดวันหนึ่งนะคะเราก็ทำไปเรื่อยๆทำด้วยความสม่ำเสมอนะคะก็ เขาเรียกว่าอะไรนะการปฏิบัติงานก็จะมีผลงานอยู่ก็บอกว่าสวัสดีครับชายที่นะคะก็น่ารักน่ารักกันทุกคนเลยนะคะพี่ชายทีก็ยังต้องเก็บทั้งน้ำมัน <laughs> นะคะคือแกก็จะแบบพยายามที่จะใส่อะไรที่มันหลากหลายอย่างเนาะนะคะตามที่กำลัง มันเป็นแนวทางที่ดีเนาะเพราะว่าเราไม่มีตำราไงคะนะคะเราไม่ได้มีตำราเนาะนะคะน้องแบงค์จิรพลบอกขอบคุณมากครับนะคะพี่เป็นก็ทักทายกับรักเอ่ยที่เคยจากลานะคะทักทายจ้านะคะรักเอ่ยที่เคยจากลาก็บอกสวัสดีครับผมกับพี่แต้มเจนหนองแวงด้วยเนาะนะคะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะมานะคะจนเรา จบแล้วนะคะแต่เราก็คือยัง ไปเพิ่มเติมกำลังใจให้กับหลายๆท่านความเพลิดเพลินในเรื่องของเสียงเพลงด้วยนะคะ <laughs> นะก็เป็นอะไรที่เขาเรียกอะไรนะ มีพอนะคะบอกสวัสดีค่ะน้องแบงค์จิรพลนะคะแล้วก็ร้องเพลงเพราะด้วยนะ <laughs> พออยากฟังเรื่องของอาหารเนาะก็จะเป็นเวลานี้เนาะนะคะก็อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อาชีพของเราก็คือค้าขายนะคะก็อยู่ในช่วงเวลาที่จะต้องงามก็มาแล้วนะคะสวัสดีค่ะนะคะส่งกำลังใจจ้านะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะนะ คุณยายนางนี่เปลี่ยนโปรไฟล์หัวใจค่อยกระสั่งมันก็บอกรักๆกอดๆนะคะนะคะรักๆกอดๆเช่นกันนะคะขอบคุณมากๆเลยน้องสาวเนาะนะคะก็มีเวลาก็แวะมาส่งกำลังนะคะ สวัสดีครับทุกๆท่านนะคะคุณอาจก็บอกว่าสวัสดีทั้ง3ท่านครับนะคะสวัสดีพี่นักการสตอรี่นะคะมาทักทายมาพูดคุยมาดูอะไรให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะก็เป็นสิ่งหนึ่งนะคะที่หลายๆท่านเนาะที่ทำกันเนาะนะคะขอบคุณมากใช้ที่นะคะสวัสดีน้องสมรักนุกูลนะคะสวัสดีค่ะพี่กายนะคะขอบคุณมากๆที่น้องมาส่งกำลังใจนะคะรักเอ่ยที่เคยจากลาแม่เนียงก็บอกว่าสวัสดีคุณนักการนะคะคุณนักการก็นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะเมื่อวันไหนเมื่อวานหรือเมื่อวันไหนคือถ้าเกิดว่าผ่านช่วงหน้าฝนไปแล้วไก่ก็ต้องไปดูในเรื่องของน้ำเนาะที่จะต้องให้นะคะสวัสดีค่ะคุณนาทีนะคะก็จะต้องถูกมองเห็นอยู่ดีเนาะนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะพี่สุพิษก็บอกว่ายินดีด้วยครับนะคะกับที่ ต้องการที่จะเดินทางต่อได้เลยนะคะได้เลยเนาะนะคะไม่เป็นไร น้องแบงค์จิรพลบอกสวัสดีครับนะคะกับคุณอาบอกสวัสดีครับเอื้อยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณตั๊กก็บอกว่า ทักทายสวัสดีค่ะนะคะขอบคุณน้องประดิษฐ์นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะหลับฝันดีมีความสุขนะคะน้องประดิษฐ์นะคะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะน้องประดิษฐ์ก็คือไม่เคยที่จะถึง คือบางทีเนี่ยจะต้องทำผลงานที่เยอะมากเนาะนะคะแต่ละช่องนะคะเพื่อที่จะได้ ค่าตอบแทนกลับมานะคะตัดสินใจปิดเลยนะคะมันก็ไม่ค่อยเหมาะเนาะนะคะเดี๋ยวให้นั่งพักเหนื่อยนิดนึงนะคะ ก็เมื่อสักครู่นี้พี่แต้มก็มากเลยนะคะก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจหลับฝันดีมีความสุขนะคะเดินทางกลับอย่างปลอดภัยนะคะถ้ามีคำพูดคำนึงคำใดคำค่าการมองเห็นค่าการเข้าถึงนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะท่านไหนที่อาจจะไปส่งกำลังใจให้กับเพื่อนๆท่านอื่นนะคะได้เลยนะคะกันนะคะก็ขอให้เฮงปังๆนะคะทุกๆคลิปเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่แมวเก่งมากๆเลยนะคะเนาะนะคะคือบางทีอ่ะตัวไก่เองไก่ก็ยังตั้งหลักไม่ได้นะว่าจะทำยังไงคิดไม่ออกว่าจะทำยังไงที่จะให้ผลงานของเราออกมาดีนะคะ เขาจะได้เดินทางเนาะนะคะเนี่ยแหละค่ะ <laughs> แม่นีก็บอกป้อมแปมป้อมแปมนะคะกอดกอดกอดนะคะก็ในแต่ละคนก็จะต้องใช้ในเรื่องของนะคะวันหยุดในแต่ละสัปดาห์นะคะสวัสดีมาแล้วนะคะ ตอนนี้คือพอไก่ดูแล้วพื้นที่ของไก่เนี่ยคือจะปลูกได้แค่ประมาณนี้ค่ะ ไก่เอาในแต่ละคนก็จะต้องใช้ในเรื่องของนะคะวันหยุดในแต่ละสัปดาห์นะคะสวัสดีเขาพูดบอกว่า คนน้อยมากนะคะคือพอคนน้อยเนี่ยเราก็จะต้องไปให้กำลังใจเนาะเพื่อที่ ถ้าเกิดว่าเขายังเดินทางอยู่นะวันใดวันหนึ่งนะคะเราก็ทำไปเรื่อยๆทำด้วยความสม่ำเสมอนะคะก็ เขาเรียกว่าอะไรนะการปฏิบัติงานก็จะมีผลงานอยู่ด้วยนะคะแม่นีก็ทักทายกับพี่แต้มนะคะคุณแต้มคุณแต้มคุณแต้มนะคะ วันนี้ช่วงบ่ายๆก็คือพอดีไปเข้าขอเข้าไปในสวนนะคะพี่ชายทีบอกทักทายป้อมแปมนะคะสวัสดีค่ะพี่พิงพาเพลินนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะสวัสดีนวมนนะคะพี่พิงพาเพลินก็บอกสวัสดีเดี๋ยวนะคะ น่าจะเป็นกับพี่ สุพิษนะคะเพราะว่าเมื่อสักครู่พี่สุพิษก็นะก็ส่วนใหญ่แล้วตัวไก่เองนี่ไก่ก็พยายามนะคะพยายามแต่ตอนนี้คือ การที่มุมมองว่าตัวสวัสดีนะคะพี่กันทิมานะคะราศีสิงห์นะคะสวัสดีค่ะคุณกายขอบคุณมากๆเลยนะคะน้องป๋อมแปมก็ให้หัวใจมาเยอะแยะเลยให้ดอกกุหลาบค่ะ ก็เพราะว่าช่วงนี้นะคะก็จะมีการติดขัดในเรื่องของการจราจรเนาะนะคะ นั่นไงแม่แววสตอรี่นะกันและกันนะคะ เดี๋ยวให้ คุณ น้องดาวกับคุณฝนนะคะพักเหนื่อยแป๊บหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวแกก็จะขอนะคะขอก็ วันนี้ไม่ได้ไปหาพี่ไลล่าเมื่อวานสินะคะแต่ก็ยังฟังยังไม่ค่อยเข้าใจหรอกนะคะเดี๋ยวค่อยไปฟังใหม่เนาะนะคะพี่ไลล่าก็บอกว่าสวัสดีค่ะคุณแม่กันนะคะ ก็ขอให้เฮงปังๆนะคะทุกๆคลิปเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่แมวเก่งมากๆเลยนะคะบอกสวัสดีค่ะน้องแบงค์จิรพลนะคะแล้วก็ร้องเพลงเพราะด้วยนะ <laughs> พออยากฟังใช้โปรไฟล์มาหาเนี่ยค่อนข้างเนี่ยจำไม่ค่อยได้เนาะนะคะรักเอ่ยที่เคยจากลานะคะบอกสวัสดีครับผมนะคะกับคุณแวววันด้วยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เขาเรียกว่าทำงาน นะคะ อาชีพร้านน้องประดิษฐ์นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะหลับฝันดีมีความสุขนะคะน้องประดิษฐ์นะคะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะน้องประดิษฐ์ก็คือไม่เคยที่จะลืมนะคะที่ผิดพลาดไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะรักๆทุกคนนะคะสวัสดีค่ะเดี๋ยวพบปะเจอกันใหม่นะคะในวันพรุ่งนี้นะคะบ๊ายบายค่ะค่าการมองเห็นของเรามันจะต่ำลงไปนะคะแกก็เลยคิดว่ามาเปิดบ้านด้วยแล้วก็มาทักทายกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแล้วก็คือการทักทายกับเพื่อนจบป.6 นะคะแล้วเราก็ผ่านแล้วนะคะแล้วก็ผ่านการตรวจสอบจน ตอนนี้ก็คือเข้ามหาลัยเนาะพอเข้ามหาลัยแล้วก็ต้องไปเรียนรู้อีกนะคะพี่แตงก็เสิร์ฟน้ำเสิร์ฟพี่แมวตรวจดูหลังบ้าน